สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP เช้าบ่ายค่ะ วันที่ 4 ธันวาคม 2567 นะคะ FC ค่ะวันพุธนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันดูได้เผื่อชอบเนาะค่ะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกท่านคะ ก่อนอื่นเราไปดูวันที่ 3 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่ 3 นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า 9 และ 8 เด่นรอบบ่าย 1 และ 0 พี่น้องมือนี้สลับกันมาแบบจังๆบ่เข้าเลยพี่น้อง มา 8 7 1 1 3 นะคะ ทุกคนมาเข้า 1 3 ของรอบบ่ายค่ะทุกคนหลุดนะคะ เลขเด่นประจำวันมา 3 นะคะ รอบบ่ายจะให้ 0 และ 1 และ 0 มา 1 7 3 9 3 มาเข้า 93 ของรอบเช้า พี่น้องหลุดมิดจัดพี่น้องคะเลขเด่นประจำวันมาไหมวันนี้ 3 มา 2 เด้งเลข 8 หลุดนะคะ รอบบ่าย เอามือเข้ามือหลุดพี่น้องบางมือก็เข้าร้ายบางมือก็หลุดมดมิดจัดพี่น้องคะ บ่ได้เข้าทุกมือเราก็บ่ได้หลุดทุกมือเนาะพี่น้องเพิ่นสิสลับกันเข้าสลับกันหลุดอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องคะนี่คือการเสี่ยงโชคเนาะพี่น้องเนาะเข้าซื้อมือก็รวยสำหรับพี่น้อง ทุกคนเรามาดูวันที่ 4 นะคะ ทุกคนค่ะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าเจได้อยู่ที่ 9 และ 8 เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ 92 91 94 99 97 93 89 82 81 84 87 83 ค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะ FC ค่ะอยู่ที่เลข 2 และเลข 1 เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 29 28 24 27 23 21 ค่ะ 1 นะคะ 19 18 14 17 13 10 ค่ะ FC ค่ะ ประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 9821 ค่ะ FC ค่ะ 92 91 89 82 81 2 กับ 1 รอบบ่าย 29 28 21 1 ค่ะ 19 18 นะคะ นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ FC ขาสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้มาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือ4คู่ค่ะ รอบละ4คู่ เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่4กับ9สำหรับเลข4และเลข9นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่9และ8เด่นประจำวันอยู่ที่4และ9เป็น 94 99 ติดเลขเด่นประจำวัน 4994 8 ค่ะ 8448 8998 ติดคู่ตัวเด่น 8998 2 กับ 1 รอบบ่ายและ4กับ9เป็น 2442 2992 ติดคู่ตัวเด่น 2992 1 ค่ะ 1441 1991 ติดคู่ตัวเด่น 1991 นะคะ ทุกท่าน เป็นจังใดแน่เนาะพี่น้องค่ะ มีคู่ใดมักบ่พี่น้อง ชอบก็สามารถตามได้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลย สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันค่ะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP วันที่ 4 ธันวาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสุผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ